สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับปเฟยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันเวทีที่ 8 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้อาเฟยมีโปรแกรมยูฟ่าลีกแข่งขันกันที่เยอรมันนะครับ เป็นรอบ 4 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ รวมไปถึงอเมริกันเมเจอร์ลีกด้วยนะฮะ เรียกได้ว่า 3 คู่เน้นๆเลยที่คิดว่าน่าจะทำกำไรกับเราได้ครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังบทวิเคราะห์จากอาเฟยครับอาเฟยขอบคุณไปกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วย ดูบอลสดดูบอลฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้น คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เอาล่ะคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่ศึกยูฟ่าเนชั่นลีกแข่งขันกันที่เยอรมันคู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับเราไปดูคู่ของเยอรมันนะครับอันดับที่ 10 ของ FIFA Ranking เจอกับทางด้านของฝรั่งเศสครับอันดับที่ 3 ของ FIFA Ranking นะครับคู่นี้เปิดออกมาเนี่ยราคาเสมอนะ head to head ของคู่นี้นะครับตลอด 3 นัดที่เจอกันมาครับเป็นทางด้านของเยอรมันที่ดีกว่านะครับ2นัดล่าสุดเอาชนะไปได้หมดเลยนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสเอาชนะไปได้นัดหนึ่งครับล่าสุดที่เจอกันครับเยอรมันนั้นเอาชนะไป2-0นะฟอร์ม 5 นัดก่อนเจอกันคู่นี้ทางด้านของเยอรมันนะครับ5นัดที่ผ่านมาของพวกเขามีแพ้ไปเกมหนึ่งครับเสมอ 2 แล้วก็ชนะมา 2 เกมครับล่าสุดพวกเขาเพิ่งแพ้กับโปรตุเกสไป2-1นะฮะส่วนด้านของฝั่งฝรั่งเศสเองนะครับ5นัดที่ผ่านมาของพวกเขาก็แพ้ไป 2 เกมครับชนะ 2 แล้วก็เสมอไปเกมหนึ่งนะครับล่าสุดพวกเขาแพ้กับสเปนไปด้วยสกอร์5-4นะครับเจอกันวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าราคานั้นเปิดออกมาในราคาเสมอเลยนะครับคู่นี้ฟอร์มการเล่นนั้นไม่ต่างกันมากนักนะครับเพราะว่าล่าสุดของคู่นี้แพ้มาด้วยกันทั้งคู่เลยแต่ว่าการเจอกันคู่นี้ใน 2 นัดล่าสุดนะครับเป็นด้านของเยอรมันที่ดีกว่านะครับเอาชนะไปได้ 2 นัดล่าสุดที่เจอกันเลยนะครับเพียงเฉพาะในนัดล่าสุดที่เจอกันเยอรมันเอาชนะไปถึง2-0เลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับเยอรมันนั้นเป็นเจ้าภาพของศึกยูฟ่าเนชั่นลีกด้วยเรียกได้ว่าเล่นในบ้านของตัวเองเลยก็ว่าได้นะฮะจึงคิดว่าเกมวันนี้ครับเอาเฟยให้อยู่ทางด้านของเยอรมันแล้วกันที่อยู่ราคาเสมอทางฝั่งเจ้าบ้านไปเลยแล้วกันนะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับเยอรมันเอาชนะไป2-1นะครับคู่นี้ไปกันต่อในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับเราไปดูคู่ของโปรตุเกสนะครับอันดับที่ 7 ของ FIFA Ranking เจอกับทางด้านของทีมชาติสเปนครับอันดับที่ 2 ของ FIFA Ranking นะครับวันนี้สเปนนั้นต่อในราคาครึ่งลูกนะครับ head to head ของคู่นี้นะครับตลอด 3 นัดที่เจอกันมาครับเสมอกันไป 2 นัดนะครับแต่ว่าในนัดล่าสุดที่เจอกันครับเป็นด้านของสเปนที่เอาชนะไป1-0นะฟอร์ม 5 นัดก่อนเจอกันคู่นี้โปรตุเกสนะครับ5นัดที่ผ่านมาของพวกเขามีแพ้ไปเกมหนึ่งเสมอไปเกมหนึ่งแล้วก็ชนะมา 3 เกมครับ2นัดล่าสุดนี้ชนะรวดเลยล่าสุดของพวกเขาเพิ่งที่จะเอาชนะเยอรมันไปด้วยสกอร์2-1นะครับส่วนด้านของทีมชาติสเปนนะครับ5นัดที่ผ่านมาของพวกเขาอยู่ในฟอร์มที่ดีจัดเลยนะครับเสมอไป 2 นัดแล้วก็ชนะมา 3 นัดครับล่าสุดก็ชนะฝรั่งเศสไปด้วยสกอร์5-4นะครับเจอกันวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นในด้านของสเปนที่ต่อในราคาครึ่งลูกนะครับคู่นี้เอาตามตรงนะครับฟอร์มการเล่น 5 นัดที่ผ่านมานี่ไม่ต่างกันเลยนะครับอาจจะเป็นทางด้านของโปรตุเกสที่หลุดแพ้ไปเกมหนึ่งใน 5 นัดนะครับการเจอกันคู่นี้ก็มักจะจบเสมอนะครับแต่ว่าในนัดล่าสุดสเปนก็เพิ่งที่จะเอาชนะมานี่สินะฮะเอาเฟยว่าสเปนนะครับทีมแชมป์ยูโรนะฮะเกมวันนี้เจอกับโปรตุเกสมันแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกทีมสักทีมหนึ่งเอาเฟยก็ยังคิดว่าสเปนน่าจะเข้าวินได้สำหรับวันนี้นะครับให้ต่อสเปนไปได้เลยในราคา ครึ่งลูกสำหรับคู่นี้ครับไปกันต่อในคู่สุดท้ายกันเลยนะครับเราไปดูอเมริกันเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับคู่ระหว่างพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์นะครับผมเจอกับทางด้านของเซนต์หลุยส์ซิตี้นะครับแล้วก็วันนี้เป็นทางด้านของพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์ที่ต่อในราคาครึ่งควบลูกครับ head to head ของคู่นี้นะครับตลอด3นัดที่เจอกันมาครับเสมอกันไป2นัดครับแล้วก็เซนต์หลุยส์เอาชนะไปได้นัดหนึ่งนะครับล่าสุดที่เจอกันครับจบเสมอกันด้วยสกอร์4-4นะฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันคู่นี้เจ้าบ้านอย่างพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์นะครับ5นัดพวกเขาแพ้ไปเกมหนึ่งครับแต่ก็ติดเสมอไปถึง3เกมเลยชนะมาเกมหนึ่งก็คือในนัดล่าสุดเลยนะครับที่พวกเขานั้นเอาชนะคู่แข่งไปด้วยสกอร์2-1นะครับส่วนด้านของฝั่งผู้มาเยือนอย่างเซนต์หลุยส์ซิตี้นะครับ5นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะไปเกมหนึ่งก็คือในนัดล่าสุดเลยนะครับ3-4 นัดที่ผ่านมานี่แพ้ไปถึง3นัดติดเลยแล้วก็เสมอไปเกมหนึ่งครับนอกบ้านของเซนต์หลุยส์ซิตี้นะครับ5นัดที่ผ่านมานี่ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับนอกบ้านนี่ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับตลอด 7-8 เกมที่ผ่านมานะครับมีเสมอไปเพียงแค่เกมเท่านั้นนอกนั้นนี่แพ้รัวๆเลยนะฮะส่วนด้านของพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์นะครับ5นัดที่พวกเขาได้เล่นในบ้านก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับหลุดเสมอไป2เกมแล้วก็ชนะไปถึง3เกมเลยทีเดียวนะครับซึ่งวันนี้นะครับฝั่งเจ้าบ้านนั้นต่อในราคาครึ่งควบลูกเนี่ยครับดูเหมือนจะเยอะแต่จริงไม่เยอะเลยนะครับคู่นี้เอาไว้ว่าเจ้าบ้านมาแน่นอนนะครับตอนนี้กำลังมั่นใจเลยนะครับแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาพวกเขาอาจจะติดเสมอแต่ว่าเกมวันนี้เจอกับเซนต์หลุยส์ซิตี้ที่อยู่อันดับที่14เอาไว้ว่าขอมั่นใจทางฝั่งเจ้าบ้านแล้วกันนะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับให้ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์เอาชนะไป2-0นะครับคู่นี้และนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้ง3คู่ครับที่เอาเฟอร์นั้นคัดออกมาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันในวันนี้นะครับ3คู่ในวันนี้มาจากยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับผมเป็นรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งทีมจากอเมริกันเนชั่นลีกนะครับผมก็วันนี้3คู่คิดว่าน่าจะทำกำไรกับเราได้คัดออกมาเน้นๆเลยนะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่จะตามมาเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกที่เด็ดสเต็ป3ครับรวมไปถึงตัวเต็ง2ตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยแล้วกันนะครับสเต็ป3ในวันนี้ครับเฟยให้อยู่ราคาเสมอกับเยอรมันไปได้เลยนะครับแล้วก็ต่อทีมชาติสเปนไปได้เลยในราคาครึ่งลูกนะฮะแล้วก็ต่อทางด้านของพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์ไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกนะครับนี่เป็นทีเด็ดสเต็ป3ครับส่วนตัวเต็งวันนี้2ตัวเน้นๆครับเยอรมันมาแน่นอนอยู่ราคาเสมอไปได้เลยนะครับเป็นเจ้าภาพด้วยนะฮะแล้วก็คิดว่าสเปนน่าจะชนะโปรตุเกสได้นะครับต่อไปได้เลยในราคาครึ่งลูกนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเฟยประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีความเห็นต่างคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเฟยเข้าไปอ่านแล้วกันนะครับก่อนจากไปขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ